สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง คำทำนายของพ่อ พหูนังวตะอัฏฐายะสัปปัญโยคระมาวสัง ผู้มีปัญญาอยู่ครองเรือนเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่คนมาก ในอดีตกาลนานมาแล้วมีชายสองผัวเมีย อาศัยอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง ทั้งสองนั้นมีบุตรชายด้วยกัน3 คน เมื่อบุตรของเขานั้นได้เจริญเติบโตขึ้นมาพอที่จะมีครอบครัวได้แล้ว สองผัวเมียก็จัดการสู่ขอหญิงสาวมาให้เป็นภรรยาของบุตรทั้ง3 คน พอเขาเหล่านั้นมีภรรยา ก็ได้แยกตนเองไปอยู่ต่างหาก แต่ยังคงเหลือบุตรคนสุดท้องอีกคนหนึ่ง แม้เขานั้นจะแต่งงานแล้ว ก็ตาม ก็ยังคงอยู่กับพ่อแม่เช่นเดิม เมื่อลูกชายแต่ละคนนั้นแต่งงานแล้วมีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐาน สองตายายก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้สำหรับใช้ในการตั้งเนื้อตั้งตัว โดยมอบให้พี่ชายทั้งสอง ให้วัวคนละ7 ตัว และม้าคนละ1 ตัวใช้ขับขี่ไปมา แต่สำหรับบุตรคนสุดท้องนั้นพ่อแม่ไม่สามารถจะหาม้าให้ได้เหมือนกับพี่ๆของเขา คงให้แต่วัวเพียงตัวเดียวเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง พี่ชายทั้งสองต่างมาชวนน้องชายของตนว่า นี่น้องรัก พี่จะมาชวนน้องไปหาซื้อของมาขายกัน หากได้กำไรแล้วเราค่อยแบ่งปันกัน หากน้องขืนอยู่อย่างนี้ คงไม่มีโอกาสร่ำรวยเป็นแน่แท้ น้องชายจึงตอบว่า น้องมีแค่วัวเพียงตัวเดียวเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะค้าขายอะไรจึงจะสมควรและเหมาะสม หมาก็ไม่มีจะขี่จะไปค้าขายกับพี่ได้อย่างไรเล่า พี่ทั้งสองจึงได้กล่าวขึ้นว่า ไม่เป็นไรหรอก ถึงแม้ว่าน้องจะไม่มีม้าน้องก็ต้อนวัว มาสมทบไปกับพี่สิ พี่มีม้าพี่ก็จะขี่ล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็ทำการติดต่อซื้อขายให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเมื่อน้องเดินทางไปถึง ก็ให้เอาสินค้าบรรทุกบนหลังวัวกลับมาเท่านั้นเอง น้องชายก็เห็นดีด้วย พอถึงวันออกเดินทางไปค้าขาย ลูกชายคนสุดท้องก็ได้มาล่ำลาพ่อแม่ของตนเอง ต่อจากนั้นก็ต้อนวัวทั้งหมดออกเดินทาง ส่วนพี่ชายทั้งสองต่างก็ควบม้าไปล่วงหน้าแล้ว ทำการตกลงซื้อเมี่ยง เตรียมไว้ล่วงหน้า พอน้องชายคนสุดท้องนำวัวไปถึงแล้ว พี่ชายก็ให้วัวทั้งหมดนั้นหยุดพักหนึ่งคืน เพื่อจัดเตรียมบรรทุกสินค้าที่ซื้อทั้งหมดให้เรียบร้อย พอวันรุ่งขึ้น เขาก็ขี่ม้ากลับบ้านมาก่อน ปล่อยให้น้องชายของตนนั้นต้อนวัวกลับบ้านมาตามลำพังเอง เมื่อวัวกลับมาถึงบ้านแล้ว พี่ชายทั้งสองก็แยกวัวของตนไป ส่วนน้องคนสุดท้อง ก็นำเอาวัวและเมี่ยงที่ซื้อมานั้น แบ่งให้ภรรยานำไปเร่ขายในหมู่บ้านใกล้เคียง ส่วนพ่อของชายทั้งสาม เพื่อจะทดลองดูว่าลูกของตนทั้งสามคนนั้นมีนิสัยเป็นอย่างไรกันบ้าง พ่อจึงเอาใบตองม้วนเป็นก้อนกลมๆใส่ปากอมไว้คล้ายๆกับอมเมี่ยงฉะนั้น หลังจากนั้น ก็เดินทางไปที่บ้านของลูกชายคนโตทันที ลูกชายคนโตพร้อมกับลูกสะใภ้เมื่อเห็นพ่อมาจึงถามขึ้นว่า พ่ออมเมี่ยงแล้วหรือยัง พ่อนั้นก็ตอบขึ้นว่า อมแล้วดูนี่สิยังอมไม่หมดเลย เนื่องจากคนทั้งสองเป็นคนที่ขี้เหนียวแทนที่ตนนั้นจะแบ่งเมี่ยงที่ตนซื้อมาให้พ่อของตนเอาไปชิมบ้าง กลับเฉยเมย หลังจากนั้นแกก็เห็นบุตรและลูกสะใภ้คนโตเป็นคนที่ขี้เหนียว ไม่มีใจเอื้อเฟื้อแม้แต่พ่อแม่ของตนเอง แกจึงไปหาบุตรและลูกสะใภ้คนที่สองแต่ก็ปรากฏว่า ทั้งบุตรชายและลูกสะใภ้คงปฏิบัติเช่นเดียวกับพี่ชายคนโตนี่แหละ ต่อจากนั้นมาแกก็กลับบ้าน แวะไปหาบุตรคนเล็กและลูกสะใภ้ ซึ่งขณะนั้นทั้งสองคนกำลังง่วนอยู่กับการจัดแบ่งแล้วนำเอาเมี่ยงที่ซื้อมานั้นออกเล่ขาย พอเห็นพ่อมาเท่านั้น ลูกทั้งสองต่างรีบไปหา พร้อมกับถามคุณพ่อของตนเองว่า พ่ออมเมี่ยงมาแล้วหรือยัง พ่อก็ตอบขึ้นว่า พ่ออมมาแล้วขณะนี้ยังอมอยู่ในปากเลย ลูกชายไม่ฟังเสียงใดๆรีบบอกภรรยาของตนจัดทำเมี่ยงที่ตน เรียกว่าดีที่สุดนั่นแหละให้พ่อของตนลองได้ชิมดู ต่อจากนั้น ยังจัดแบ่งห่อให้พ่อไปอมในวันต่อไปอีกด้วย ชายผู้เป็นบิดาของบุตรทั้งสามคนนั้น ได้รับเอาเมี่ยงมาพร้อมกับกล่าวคำขอบใจ หลังจากนั้น ก็เก็บเอาเมี่ยงไปให้ภรรยาด้วย พอลับตาผู้คนแล้วแกก็คายใบตองที่อมไว้ออกทิ้งเสีย ตลอดเวลาก็คิดว่า เจ้าลูกคนโตกับลูกคนกลางนั้นเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่รู้จักกาลเทศะและขาดสติปัญญา เอาแต่ความสะดวกสบายของตนและครอบครัวเท่านั้น ไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม้กระทั่งบิดามารดาของตนเอง บุคคลเช่นนี้ ไม่มีโอกาสได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในภายภาคหน้าได้เลย เมื่ออยู่ตามลำพัง สามคนพ่อลูก แกเคยบอกกับลูกชายคนโตทั้งสองว่า ต่อไปนั้นเจ้าทั้งสองคนน่ะ จะต้องเป็นข้ารับใช้น้องชายของเจ้าแน่นอน จากประสบการณ์ที่ได้ออกเดินทางไปค้าขายร่วมกับพี่ชายอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ชายหนุ่มคนสุดท้องมีความชำนิชำนาญยิ่งขึ้น เขาพยายามขวนขวายศึกษาหาความรู้ โดยการสังเกตและการสนทนาไต่ถามกับบุคคลโดยทั่วไป ดังนั้นในไม่ช้านัก เขาก็มีฐานะดีขึ้นกว่าเดิมคือมีวัวเพิ่มขึ้น สำหรับพี่ชายทั้งสองคนนั้น คงทำการค้าขายแบบเดิมๆ คือเขาจะขี่ม้าล่วงหน้าไปก่อนเสมอ ปล่อยให้น้องชายคนสุดท้อง ต้อนวัว ตามไปพร้อมกับลูกน้องเท่านั้น ซึ่งการกระทำเช่นนี้ น้องชายไม่เคยปลิปากบ่นว่าแต่ประการใดๆมาคราวหนึ่ง ขณะที่พี่ชายทั้งสองควบม้าไปข้างหน้านั้น ปล่อยให้น้องชายตามไปข้างหลังเหมือนเดิม เมื่อพี่ชายทั้งสองคนไปถึงสะพานแห่งหนึ่ง สะพานแห่งนั้นยังทำไม่สำเร็จ คนทำสะพานจึงไม่ยอมให้ผ่านไปได้ แม้ว่าคนทั้งสองจะพยายามอ้อนวอน หรือจะยอมเสียค่าผ่านอย่างไร คนทำสะพานก็ไม่ยอมอยู่ดี แต่เพื่อแก้ความรำคาญคนทำสะพานจึงบอกขึ้นว่า เอาละถ้าเจ้าต้องการจะข้ามไปจริงๆแล้วก็ ข้าพเจ้าขอถามปัญหาท่านสักข้อหนึ่ง ถ้าหากท่านตอบไม่ได้ ก็จงรออยู่ก่อน ก็แล้วกัน คนทั้งสองจึงถามขึ้นว่า ปัญหาของท่านมีว่าอย่างไรล่ะโปรดบอกมาเถิด ชายผู้เฝ้าสะพานก็บอกว่า ข้างนู้นก็หัวสะพานข้างนี้ก็หัวสะพาน ข้าขอถามท่านว่าแล้วหางสะพานอยู่ณที่ไหน สองพี่น้องคิดไปคิดมาก็คิดไม่ออกไม่รู้จะตอบว่าอย่างไร จึงจำต้องหยุดรออยู่ณที่สะพานนั่นเอง เขารอจนกระทั่งน้องชายคนสุดท้องมาถึง พอน้องชายของเขามาถึง ทั้งสองต่างก็เล่าความตามที่คนเฝ้าสะพานตั้งปัญหาถามทุกประการ น้องคนสุดท้องนิ่งคิดอยู่สักครู่หนึ่ง ก็พาพี่ชายไปหาคนเฝ้าสะพาน แล้วก็ขออนุญาตข้าม พร้อมกับขอตอบปัญหาที่เขาตั้งไว้ที่ท่านถามว่า ทางนู้นก็หัวสะพาน ฟากนี้ก็หัวสะพาน และหางสะพานอยู่ณที่ไหน ข้าพเจ้าขอตอบว่า หางสะพานนั้นอยู่ตรงกลางสะพานนั่นเอง ชายผู้ทำสะพานเห็นว่าชายหนุ่มผู้นี้ เป็นคนที่มีความสุขุมเรียบร้อยและมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดยิ่งนัก จึงอนุญาตให้ผ่านสะพานไปได้ พี่ชายทั้งสองพอได้โอกาสก็รีบออกมา แล้วก็เดินทางไปก่อนล่วงหน้าอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางเป็นครั้งแรก ดังนั้น คนทั้งสองจึงขี่ม้าหลงเข้าไปในวังของเจ้าเมืองแห่งหนึ่ง ฝ่ายนางสนมและนางกำนัลต่างๆเมื่อเห็นคนหนุ่มๆแปลกๆหน้ามา เข้ามาในเมืองต่างก็พากันเข้าห้อมล้อม และทักทายปราศัยเป็นอย่างดี ชายทั้งสองรู้สึกพึงพอใจยิ่งนัก ต่างเย้าหยอกกับหญิงสาวและนางกำนัลเหล่านั้นอย่างเป็นสุขมากมาย จนลืมนึกถึงบ้านและครอบครัวของตนเอง ขณะที่คนทั้งสองกำลังสารวนอยู่กับหมู่หญิงสาวเหล่านั้น น้องชายของเขาก็ผ่านมาเห็นเข้า พอเขาเห็นเหตุการณ์นั้นเข้าแล้ว เขาก็พอจะนึกคาดการเรื่องราวต่างๆได้ดี ชายหนุ่มจึงคิดหาหนทางป้องกันตัวตนเอง ไม่ให้มีพฤติการดังที่พี่ชายของตนประสบอยู่นั้น เกิดขึ้นกับตัวตนเองแน่นอน เขาจึงถือเอาหนามไว้ข้างๆตัวตนเองตลอดเวลา ขณะเดียวกันนั้น เจ้าเมืองซึ่งอยู่บนตำหนักทอดพระเนตรลงมาเห็นเข้า รู้สึกพึงพอใจในชายหนุ่มผู้นี้มาก จึงให้เสนามาเรียกเข้าไปพบ แต่เพื่อจะทดลองว่าชายทั้งสามคนนั้นใครจะเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดกว่ากัน ก่อนที่จะขึ้นพระตำหนัก พระองค์ให้เล่นเอาน้ำใส่เปลือกไข่มาให้คนละหนึ่งอัน พร้อมกับบอกว่า ให้ใช้น้ำนี้ล้างเท้าให้สะอาด เมื่อคนทั้งสามได้รับคำสั่ง พี่ชายคนโตจึงบอกให้น้องรออยู่ก่อนตนจะเข้าไปเฝ้าก่อน พอไปถึงเสนาก็ให้น้ำล้างเท้าหนึ่งเปลือกไข่ โดยไม่รีรอเขาได้เทน้ำทั้งหมดลงล้างเท้าทันที ปรากฏว่าน้ำนั้นน้อยเกินไป ไม่พอที่จะล้างเท้าให้สะอาดได้ เสนาจึงนำตัวไปรออีกห้องหนึ่ง ส่วนพี่ชายคนที่สอง คงปฏิบัติเช่นเดียวกับชายคนแรก เสนาจึงนำตัวเอาไปรออีกห้องหนึ่งเช่นกัน ส่วนน้องชายคนสุดท้อง เมื่อมาถึง ก็ทราบคำบอกของเสนาแล้ว เขาคิดว่าตนควรจะปฏิบัติอย่างไร จึงจะใช้น้ำซึ่งมีอยู่เพียงเล็กน้อยนี้ทำความสะอาดเท้าของตนได้ ในที่สุด เขาก็ไปหาสำลีมา ได้นำเอาสำลีมาชุบน้ำแล้วค่อยๆเช็ดเท้าทั้งสองจนสะอาดเรียบร้อย เมื่อเช็ดเท้าเรียบร้อยแล้วเสนาก็นำตัวของเขาเข้าเฝ้าเจ้าเมือง จากการได้สนทนาไต่ถามแล้ว เจ้าเมืองก็รู้สึกพึงพอใจชายคนสุดท้ายนี้มาก ในความเฉลียวฉลาดรอบคอบตลอดจน การรู้รักวางแผน วางตนให้เหมาะสม เจ้าเมืองซักถามเรื่องของการมีลูกเมียเขาก็แจ้งให้เจ้าเมืองทราบทุกประการ หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าเมือง ได้ออกปากชักชวนชายหนุ่มให้มาทำราชการด้วย ชายหนุ่มก็ไม่ขัดข้องประการใด เขาตั้งใจปฏิบัติราชการอย่างดียิ่งในไม่ช้า ก็ได้รับเลื่อนชั้นและตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆส่วนพี่ชายทั้งสองของตนนั้นยังคงเป็นพ่อค้าเร่เช่นเดิม สมดังคำกล่าวของพ่อของเขาที่เคยกล่าวไว้ว่า ต่อไปนั้นเจ้าทั้งสองจะต้องเป็นข้ารับใช้น้องของเจ้าแน่นอน และบัดนี้ ก็เป็นความจริงตามที่พ่อได้ทำนายกล่าวเอาไว้ทุกประการนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ